ษาไทยสำหรับน้องๆที่อยู่ชั้นม สี่ นะคะ ในเรื่องหัวใจชายหนุ่มนะคะนะในเรื่องหัวใจชายหนุ่มนั้นนะคะ เป็นเรื่องราวระหว่างเพื่อนสองคนค่ะ ระหว่างใครถึงใครนะ ก็คือเป็นเพื่อนสองคนนะคะ คนหนึ่งเนี่ยนะที่ อ่ากำลังเดินทางกลับประเทศไทย เขียนจดหมายไปยังเพื่อนอีกคนหนึ่งในประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะนะซึ่ง เอ่อ ใครเป็นคนเขียนจดหมายไปหาใครใช่ไหม คนที่เขาเป็นคนเขียนจดหมายเนี่ย เขาชื่อว่าประพันธ์นะคะ ผู้เขียนนะ นะคะ ผู้เขียนนะ ชื่อว่าประพันธ์อ่า ขอตัวเล็กนิดนึงชื่อว่าประพันธ์ประยูรสิริค่ะอ่ะ เขียนจดหมายถึงประเสริฐสุวัฒน์นั่นเองค่ะเขียนถึงนายประเสริฐสุวัฒน์ขณะเขียนจดหมายเนี่ยนะคะ ผู้เขียนนะ ก็ได้เดินทางกลับประเทศไทยนั่นเองค่ะ ส่วนผู้รับหรือประเสริฐนั้นนะคะ ประเสริฐสุวัฒน์เนี่ยนะคะ เขาก็ยังอยู่ที่ประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะนะ ต่อไปมาดูหัวข้อที่สองกันนะคะ ผู้แต่งนะ ผู้แต่งเอ่อ ณ ตรงนี้ก่อนอื่นนะคะ เรื่องหัวใจชายหนุ่มเนี่ยนะคะ นะ เรื่องหัวใจชายหนุ่มเนี่ยนะคะ เคยลงตีพิมพ์ในหนังสือดุสิตสมิธค่ะ ดุสิตสมิธนะคะ เป็นหนังสือรายเดือนนะ แล้วก็ผู้เขียนเนี่ยนะคะนะ ได้เขียนขึ้นหรือผู้แต่งนะคะ ในพศสองพันสอง ในพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะคะ ในช่วงพศนะ อืมในช่วงพศนะ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ นะเดี๋ยวนะ ครูขอปรับตัวเล็กนิดนึง มันตัวใหญ่ไปนะคะ อ่า พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะ นั่นเอง แล้วก็เป็นผลงานการประพันธ์นะคะ ของพระราชนิพนธ์ค่ะ เป็นพระราชนิพนธ์นะคะ ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ หรือรัชกาลที่หกนะ แล้วก็ คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะ เสด็จประทับอยู่ต่างประเทศนะ เป็นเวลา เก้า ปี แล้วก็ในงานประพันธ์เนี่ย ในเรื่องหัวใจชายหนุ่มเนี่ยนะคะ เขาใช้นาม พระนามแฝงค่ะ ใช้คำว่าพระนามแฝงนะ ว่ารามจิตติค่ะ รามจิตตินั่นเองค่ะ อ่า รามจิตตินะคะ เป็นพระนามแฝงนะ ส่วนในเรื่องของจุดประสงค์เนี่ย ในการแต่งเรื่องหัวใจชายหนุ่มเนี่ยนะคะ นะ จุดประสงค์ของ เอ่อ รัชกาลที่หกเนี่ยค่ะ ทำไม แต่งพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ขึ้น นะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยนะคะ เขียนจดหมายระหว่าง นายประพันธ์ ประยูรศิริเขียนจดหมายถึงประเสริฐสุวัฒน์เนี่ย เขาแต่งลักษณะการเขียนจดหมายนะคะ ก็คือจุดประสงค์คือต้องการให้แสดงให้เห็นว่า เพื่อเนี่ย เพื่อแสดงเนี่ยนะ ให้เห็นว่า เอ่อ การที่เราเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาเนี่ย โดยไม่รู้จักประยุกต์ ประยุกต์ค่ะ ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมไทยเนี่ย มันทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายเกิดขึ้น เพื่อบอกให้คนรุ่นใหม่เนี่ยที่มีการศึกษาที่สูงๆเนี่ยนะคะ อย่าได้ลืมตัว ควรยอมรับความคิดเห็นและแนวทางปฏิบัติของคน รุ่นก่อน คือพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น นะ จุดประสงค์นะคะ หลักๆนะ อันหนึ่ง คือ อ่า ให้รับ นะคะ อ่า กรณีที่รับ การประยุกต์ใช้เนาะ การประยุกต์ใช้ การประยุกต์ การประยุกต์วัฒนธรรมตะวันตก ให้ สอดคล้อง วัฒนธรรมไทย เพื่อไม่เกิดปัญหา เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานั่นเองค่ะ แล้วก็บอกคนรุ่นใหม่ที่มีการศึกษาที่จบจากต่างประเทศเนี่ยนะ อย่าได้ลืมตัว แล้วก็ยอมรับความคิดเห็นของ คุณพ่อคุณแม่ คือคนที่ลักษณะแบบ อ่า ประเพณีไทยอะค่ะ นะ อืม สองค่ะ อย่าได้ลืมตัวนะ อ่า รับความคิดเห็นของ ยอมรับฟังความคิดเห็น คนรุ่นก่อนนะคะ คนรุ่น อ่ะ พ่อแม่แล้วกันนะ อ่า ประมาณนี้ ส่วนในเนื้อเรื่องเนี่ยนะคะ เขาก็จะเขียนเป็นลักษณะเป็นจดหมายทั้งหมดมี สิบแปด ฉบับเนาะ ณ ตรงเนี้ยครูก็ในคลิปนี้นะคะ จะสรุปแค่ฉบับที่หนึ่ง และฉบับที่สี่ละกันนะ ในเรื่องหัวใจชายหนุ่มเนี่ยนะคะ เป็นนวนิยายขนาดสั้นค่ะลูกนะ นวนิยายขนาดสั้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ แต่งเป็นบทประพันธ์ชนิดร้อยแก้วนะ ร้อยแก้วคืออะไร ก็คือคำประพันธ์ที่เหมือนการเขียนยาวๆนะคะ ไม่มี อ่า ลักษณะของการบังคับ ไม่มีสัมผัสใดๆทั้งสิ้นเนาะ ส่วนคำว่าเรื่องสั้นอะ เรื่องสั้นก็คือเรื่องที่แสดงพฤติกรรมของตัวละคร เพื่อเน้นสาระใดสาระหนึ่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นนวนิยายขนาดสั้นนั่นเองค่ะ เรามาดูจดหมายฉบับที่หนึ่งกันนะคะ จดหมายฉบับที่หนึ่งนะ คือจดหมายเนี่ยนายประพันธ์ถูกไหม เขาชื่อคนเขียนอะ อีกรอบนึงนะ คนเขียนเนี่ยเขาชื่อว่าประพันธ์ น้องๆไม่งงนะ คือใครเป็นผู้แต่งเรื่องนี้อะ คือรัชกาลที่หก พระมงกุฎเกล้า เขาแต่งเกี่ยวกับเพื่อนสองคน คนชื่อประพันธ์เนี่ยเขียนจดหมายถึงประเสริฐนั่นเองค่ะ ประพันธ์เดินทางกลับมาประเทศไทย ส่วนประเสริฐยังอยู่ที่ประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ นะ อ่ะ และ นะ ตรงนี้จดหมายฉบับที่หนึ่งเนี่ยนะคะ จดหมายถึงนายประเสริฐนะคะ สุวัฒน์นะ อ่า ก็คือว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยนะ บอกว่า เฮ้ย ประพันธ์ประยูรศิริเนี่ย ได้เขียนจดหมายถึงนายประเสริฐสุวัฒน์นะคะ ขณะที่เขาอยู่บนเรือนะ เขาเขียนจดหมายเนี่ยนะคะ ขณะที่เขาอยู่บนเรือนะ อ่ะ อยู่บนเรือ อยู่บนเรือนะคะ อ่า เรือชื่อว่าโอยามะมะรูนะคะ นะ โอยามะมะรู อันนี้คือชื่อเรือนะจ๊ะ นะ เรือเนี้ยนะ คือแล่นอยู่ในทะเล เรียกว่าทะเลแดงนะคะ นะ อยู่ทะเลแดง อ่ะ แล้วก็ประพันธ์ประยูรศิริเนี่ยเปรียบเทียบความรักของตนนะคะ ที่มีต่อเมืองไทยนะ ที่มีต่อเมืองไทยและอังกฤษอย่างไร คือประมาณว่าเขาเนี่ยนะ เขากล่าวว่าชาติบ้านเมืองของฉันเนี่ย ทำไมฉันจะไม่รู้ ไม่รู้จักรัก ก็คือว่ามันเป็น เป็น เป็น อ่า ลักษณะของประเทศไทยเป็นบ้านเมืองของฉัน ฉันก็รักแหละ แต่เป็นธรรมดาของคนเราก็ต้องมีความรักที่มันหลากหลาย เช่น รักพ่อแม่ รักญาติพี่น้อง รักลูกรักเมีย นะ แล้วก็เมื่อต้องจากเมืองอะไรเอ่ย เขาเปรียบเทียบว่าเมืองไทยนะ เขาเปรียบเทียบว่ารักเมืองไทยเนี่ยก็เปรียบเหมือนรักพ่อแม่ เออ นะ เขาเปรียบเทียบว่า อ่ะ อย่างเช่น รักพ่อแม่ เนี่ย เขาเปรียบเทียบว่า เออ รักเมืองไทย นะ ก็เหมือนรักพ่อรักแม่ นะ รักเมืองไทยก็เหมือนรักพ่อรักแม่ แล้วก็แต่การรักเมืองอังกฤษก็เหมือนการรักเมีย ประมาณเนี้ยนะคะ รักเมืองอังกฤษ เขาเปรียบเทียบนะ แล้วก็เมื่อต้องจากเมืองอังกฤษมาเมืองไทยเนี่ย จะไม่ให้ฉันอาลัยได้อย่างไร อืม คนเราเนี่ยนะ ที่ไม่เคยพ้นอก พ้นจากอกพ่อแม่ อยู่แต่ในบ้านเนี่ยค่ะ พอได้ออกไปเจอสิ่งสวยๆงามๆปุ๊บ พบปะคนอื่นๆที่อยู่นอกบ้านเนี่ย ก็คงต้องว่า เออ อยู่ในบ้านเนี่ย อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ย เป็นที่คับแคบรู้สึกอึดอัดบ้าง ทั้งการคุยกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วเรียกว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยนะ จะพูดถึงการคุยกับ อ่า คนแก่ครึก็คือคร่ำครึค่ะนะคะ ก็คงไม่ได้อรรถรสหรือไม่ได้ อ่า เท่ากับการคุยกับหนุ่มๆสาวๆประมาณเนี้ย ใน ในเรื่องแบบนี้นะ แล้วก็ประพันธ์เนี่ยนะ เขาบอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยรักในการเต้นรำมากนะคะ นะ เออ แล้วก็ทำไมรู้ไหม ทำไมเขาถึงแบบชอบเต้นรำ เพราะว่าเขาทำให้เขาได้กอดผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ นะ เออ ทำให้เขาได้ ได้สัมผัสตัวผู้หญิงนะคะ นะ อันนี้ก็ประพันธ์ชอบเต้นรำ อ่ะ แล้วก็ในสายตาของประพันธ์เนี่ย นักเรียนนอกเนี่ยนะคะ ประมาณว่า เออ พ่อแม่เนี่ยนะ ที่ชอบเก็บลูกสาวอ่ะ ไม่ให้ไปพบเห็นผู้ ผู้ชายเลยเนี่ยนะ ประพันธ์คิดว่า เออ พ่อแม่ณตรงเนี้ยเป็นคนคร่ำครึ เป็นคนหัวโบราณนะคะ แล้วก็ระหว่างที่เขาอยู่บนเรือ ถูกไหม เขาเขียนจดหมายด้วยใช่ไหมล่ะ ระหว่างที่เขาอยู่บนเรือโอยา โอยามามะรูเนี่ยนะคะ เขาก็ได้รู้จักผู้หญิงคนนึง เธอชื่อว่า มิสมิลเลอร์ นะคะ ซึ่ง ผู้หญิงคนนี้ มิสมิลเลอร์ เนี่ยนะคะ ขึ้นจากเรือที่ประเทศอียิปต์นั่นเองนะ เขาก็ นะ เขา มิสมิลเลอร์ อ่ะ มิสมิลเลอร์ นะคะ แล้วก็พอถึงอียิปต์ปุ๊บ นะ ประมาณว่า มิสมิลเลอร์ เนี่ยนะคะ เขาก็ เอ่อ ในระหว่างที่อยู่บนเรือใช่ไหม ระหว่างที่อยู่บน บนเรือเลยก็กัน อ่ะ อ่า ประพันธ์เนี่ยได้รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่า มิสมิลเลอร์ แต่ มิสมิลเลอร์ เนี่ยนะคะ พอถึงอียิปต์ปุ๊บเนี่ยนะ มิสมิลเลอร์ ก็เอาผ้า เอามือเนี่ยนะคะ มือเนี่ยนะคะ โบกผ้าเช็ดหน้า ให้คนที่มารอรับอยู่ที่ท่าเรือรู้ว่า อ่ะ นี่คือฉันนะ แล้วคนที่มารอรับอยู่นั่นคือใคร คือหวานใจของหล่อนนั่นเองค่ะ นะ อันนี้ก็คือเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆนะคะ ของฉบับที่หนึ่งนะคะ นะ ที่รัชกาลที่หกได้ประพันธ์ขึ้นมา ต่อมาค่ะ เรามาดูจดหมายฉบับที่สี่กันนะคะ เรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับอะไรบ้างนะ ก็ฉบับที่สี่เนี้ยนะ ฉบับที่สี่เนี่ยนะคะ ก็คือว่าประพันธ์ประยูรศิรินี่แหละ เขียนจดหมายฉบับที่สี่ ใช้ชื่อที่อยู่ว่า คือถนนหัวลำโพง อ่า นะคะ นะ ถนนหัวลำโพง อ่ะ แล้ว คุณพ่อในเรื่องนี้มีคุณพ่อของประพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือคุณพ่อของประพันธ์เนี่ยนะคะ จะหาวิธีช่วยเหลือให้ลูกได้ดีตามแบบโบราณก็คือว่าจะนำลูกชายของตัวเองเนี่ยไปแนะนำฝากฝังให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้รู้จักนั่นเองค่ะ แล้วก็ประพันธ์เนี่ยนะรู้สึกแบบ เฮ้ย ฉันเนี่ยนะกลับมาปุ๊บรู้สึกขบขันแบบ รู้สึกว่าตัวตัวเองตลกเนี่ยตรงที่ว่า ฉันน่ะอุตส่าห์ไปยังร่ำเรียนถึงเมืองนอกเมืองนา แต่กลับมาต้องเดินเข้าท้ายครัวอะไรเงี้ยค่ะ เท่าๆกับคนที่ไม่เคยได้ไปเรียนเมืองนอกประมาณนี้นะ แล้วก็พ่อของประพันธ์เนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วนะถูกไหม เขาต้องการแนะนำฝากฝังผู้หลักผู้ใหญ่ให้ หาที่ทำงานอะ หาที่ทำงานให้เขาอะเนาะ ต้องการให้ประพันธ์อะทำงานที่ไหน คือคุณพ่อเนี่ยต้องการให้ประพันธ์เนี่ยทำงานที่พระราชสำนักรับราชการเนี่ยค่ะ เป็นนะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีคุณพ่อมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ นะ คุณพ่อเนี่ยต้องการให้ประพันธ์ทำงานในพระราชสำนัก แล้วก็ลักษณะณตรงนี้ในสมัย ในสมัยที่ประพันธ์อยู่อะค่ะ นะ ในสมัยนั้นนะ คือถ้าจะได้เป็นขุนนางอะ ต้องรับราชการ เอ่อ กรมท่าซ้ายนะคะ เกี่ยวกับการค้าขายนะ กรมท่าซ้ายทำหน้าที่เกี่ยวกับ เอ่อ ทำหน้าที่เกี่ยวกับค้าขายใช่ไหม ส่วนใหญ่จะเป็นพวกค้าขายกับชาวจีนเท่านั้นนะคะ แล้วก็คุณพ่อเนี่ยนะ ก็เตรียมภรรยาให้กับนายประพันธ์ด้วยนะ คุณพ่อเนี่ยเตรียมภรรยาให้กับนายประพันธ์ด้วยนะ เธอชื่อว่ากิมเนยอ่ะ เป็นลูกสาวอากรเพ้ง มีฐานะดีพอสมควรเลยนะคะ คุณพ่อเนี่ยนะทำอะไรบ้างให้กับประพันธ์นะคะ หนึ่ง หางานถูกไหม โดยฝากฝังให้ผู้หลักผู้ใหญ่ถูกป่ะ สอง หาภรรยาให้ เออ นะคะ หาภรรยาที่มีฐานะดีให้กับประพันธ์นะ อืม หางานนี้อยากให้ลูกรับเลยนะ รับราชการใช่ไหม ส่วนภรรยาเนี่ยชื่อว่าอะไรนะ กิมเนย อ่ะ ชื่อว่ากิมเนยนั่นเองค่ะ เป็นลูกสาวอากรเพ้งมีฐานะดีพอสมควรเลยแหละนะ แต่ประพันธ์เนี่ยบอกคุณพ่อว่าเขาเนี่ยนะไม่แต่งกับคนที่คุณพ่อเลือกให้หรอก ไม่แต่งกับกิมเนยนะ โดยให้เหตุผลว่าเขาร่ำเรียนมาจากยุโรปนะคะ จะให้แต่งงานโดยวิธีการคุมถุงชนเนี่ยนะ เขาไม่เห็นด้วย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ นะ เออ คุมถุงชนนะคะ เขาไม่เห็นด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ประพันธ์หวังว่า ก็บอกเปรยๆว่า หวังว่ากิมเนยเนี่ยนะ คงไม่เป็นแบบอย่างนางงิ้วตุ้งแช่หรอกนะ เออ ประพันธ์ก็เผยคำพูดแบบนี้ออกมา คำว่า อ่า นางงิ้วตุ้ม ตุ้มแช่นะ ตุ้งแช่ เออ ลักษณะของงิ้วอะค่ะ นะคะ ก็ทำไมเอ่ย แต่งหน้าค่อนข้างเข้มเนาะ อ่า ขออนุญาตเขียนก่อนนะคะ นะ ก็คือตัวละครหญิงอ่ะ ก็คือแบบว่า อ่า แสดงงิ้วอะค่ะ นะ ที่แต่งหน้าค่อนข้างจัดเลย แต่งกายมีสีสัน มีเครื่องประดับมากมายอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็บอกว่า เอ่อ คำว่าประพันธ์ก็ได้เอ่ยว่า ผู้หญิงสมัยเนี้ยนะคะ ก็เป็นผู้หญิงฟรีขึ้นนะ คำว่าฟรีเนี่ยนะคะ นะ ฟรีนะทุกเนี้ยไม่ใช่เป็นผู้หญิงแบบไม่มีค่าไม่มีราคา ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ หมายถึงว่าคำว่าฟรีขึ้นแต่ก่อนมาก หมายถึงว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถพบปะกับผู้ชายนะคะ หรือสามารถออกไปพบปะกับผู้คนดีกว่าค่ะ ใช้คำพูดนี้ พบปะกับผู้คนได้ง่ายมากกว่าเมื่อก่อนแล้วนะคะ หมายความว่าเป็นอิสระกฎเกณฑ์หรือไม่ได้อยู่ในความควบคุมของ อ่า พ่อแม่แล้ว หมายถึงว่าผู้หญิงสมัยใหม่ที่เขาอยู่ที่ตะวันตกอะนะนะคะ ก็หมายถึงว่าไม่ได้ ไม่ได้แบบผูกมัดว่าต้องอยู่กับบ้านเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถออกไปข้างนอกได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ในสายตาของประพันธ์เนี่ยนะ เขามองผู้หญิงอะที่ผมยาวอะว่าเป็นผู้หญิงที่สวย อืม แล้วก็ส่วนประพันธ์เนี่ยนะคะ นะ เขาก็จะมีการเปรียบเทียบกันระหว่างการแสดงละครนะคะ ในกรุงเทพว่า อ่า ไม่ค่อยมีความสวยงามสักเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยมีความศิวิไลซ์ ไม่ค่อยมีความเจริญ ไม่ค่อยมีอารยธรรม เมื่อเขาเปรียบเทียบกับอังกฤษนั่นเองนะ แล้วก็ ก็คือว่า เมื่อที่เขาไปลงละครเนี่ยนะ เขาไปเจอผู้หญิงคนนึงนะคะ ที่เขาบอกว่า เออ ดูท่าทางพอจะเข้าทีแบบรู้สึกปลื้ม รู้สึกชอบอะไรเงี้ย เขาก็กำลังที่จะรู้สึกพอใจอะค่ะ นะ เขาก็พยายามสืบหาว่าเขาเป็นใคร